เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จละลงเวรบ่ายตอนเที่ยงคืนกว่า <laughs> ไม่มีใครเลย <laughs> ได้ได้ทีอัดวิดีโอ จะบอกว่าที่ทำงานเนี่ยก็จะมีหมอเวรนะ ก็ก็จะเรียกว่า forvakt กับ bakvakt นะคะ ก็ forvakt ก็จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนหมอที่จบมาใหม่ๆเป็นเฉพาะทางใช่ไหมคะสาขาสูงเงี้ยแล้วก็ bakvakt ก็พวกจะเป็นหมอที่ ที่มีประสบการณ์ <laughs> ในสาขาสูงนี่แหละนะคะก็ถ้าเราต้องการรายงานหมอเราก็จะโทรไป ที่ อะไรที่ forvakt ก่อนใช่ไหมคะถ้า forvakt ยุ่งเขาก็จะบอกเราว่าเอ้ยเธอโทรไปที่ bakvakt ได้เลยนะคะอย่างนี้เนาะ เวลาทำงานเราก็จะทำงานร่วมกันอยู่แล้วล่ะนะคะ ตอนนี้อยู่หลังคลอดก็มีอะไรเราก็ รายงานหมอ แล้วก็ ก็คือทำงานร่วมกันนะคะหมอที่นี่ก็ น่ารักนะจริงๆเราจะบอกว่าน่ารักก็แบบว่า อะไรล่ะไม่ได้แบบว่า รู้สึกว่ามันแบบ แตกต่างอะไรมาก ออกมาข้างนอกมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะอันนี้ตอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบ อันนี้อยู่หน้าโรงพยาบาล แต่ละถึงไหนละแล้วก็เพื่อนๆพยาบาลที่ห้องคลอดที่นี่ทุกคนก็ เก่งนะคะต้องบอกเลยว่าเก่งทีนี้ที่นี่เขาจะใช้สตาร์ คำนี้นะคะที่ขึ้นให้ดูนะ เมืองไทยอาจจะใช้แล้วล่ะทีนี้ที่เราก็จะอ่าน กันแบบหลายอย่างแบบว่า ผลของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คงไม่ต้องมาอธิบายตรงนี้หรอกเนาะเพราะว่า มันมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน <laughs> แต่เดี๋ยวก็เอาแบบว่า เรื่องง่ายๆแล้วกันที่นี่เขาก็จะมีบ้านไผ่อะ ก็คือเป็นเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่แบบไปเรียนไปเรียนต่อเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะนะคะซึ่งมันก็ มันก็ดีนะเหมือนกับว่า เราได้มีผู้ช่วยปกติพยาบาลเมืองไทยเราก็จะ ทำคลอดรับเด็กเองกันเองแหละใช่ไหมคะก็ไม่ได้มีแบบเฉพาะทางทางนี้แต่ว่าอันนี้เขาก็แบบ มีเฉพาะทางมาให้เรา เอ่อได้เป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะซึ่งแต่ละคนก็ เก่งๆกันนะคะอันนี้เดินเข้ามา ที่ในอาคารจอดรถละ ทีนี้ ก็ถ้าใครอยากเป็น บ้านน้ำไหลอะก็ก็ลอง search ดูได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะ ว่าจะ ว่าจะใช้เรียนเวลาเรียนกี่ปีเนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ เอ่อเล่ามาซะจนจนสามนาที <laughs> อยู่แล้ว ไหนใครดูมาจนถึง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ลานจอดรถด้วยกัน กดแปดแปดมาให้หน่อยค่ะ